ทำไรอ่ะ
ปิดฝาโป่งครับ
เหรอ
เพราะว่าเผื่อเปิดไว้ตอนหลังๆว่าครับ
อ้าว เอาเดินเลยเดินเลยอย่าทำอะไรทำทำอะไรทำ
เกากระเจียวเกากระเจียวเกาตูดเกาตูด เดี๋ยวเป็นเม็ดอ๋อลิสีดวงแตก นี่ก็บ้านรวยเห็นเปลี่ยนรถบ่อยจะตาย
บ้านตัง บ้านมีตังบ้านมีตัง
ล่าสุดขับอะไรนะ
ใครอยู่ใครอยู่บริษัทกลางปีดีทุกคน
ยกเว้น
เชษ
เพราะว่า
หมดละ
หมดแล้ว
หมดละ
อ่า นี่ทำผลิตภัณฑ์ใหม่นี่ตากล้องเราพี่เชษ
นี่ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้คุยนะท่านผู้ชมโอม
ครับ
ก่อนมาอยู่กับ เอ็ก โอ เชษมีอะไร
โอ้ เคยเล่าให้ฟังอยู่เป็น messenger มั้งถ้าจำไม่ผิดมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร หนีบหมอน
หนีบหมอน
คันหนีบเสื่อ
หนีบเสื่อ
กระโดดลงแม่น้ำเยงซีเกียง
โอ้โห
ไหลตามน้ำมาโผล่ที่สารวิน
โอ้โหที่สารวินและแล้วใครหยิบคีบขึ้นมาฮะ
หยิบคีบที่มาที่นี่เลย อุบลแม่น้ำอะไรวะลืมชื่อแล้ว
เอ่อ
วารินชำราบ
วาลินอ๋อไปโผล่มาขึ้นที่นั่น
โผล่ที่วารินแล้วตั้งสร้างรากฐานขึ้นมา
โผล่ที่วาลิน อ๋อนี่เขาเป็นตำนานห้าพระที่ลอยน้ำมาป่ะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
หงายเป็นปลาดาวมาเลย
อ๋อหงายมาเลย
สวายตอดหลังตลอดทาง
นี่เข้าข่ายที่ได้ฉายาว่าเสือผืนหมอนใบ
นี่
ปึ๊บ ปึ๊บ มากับน้ำเลย
ใช่ ใช่น้ำ
คำถามต่อมา
อ่า
ทำงานกับ เอ็ก โอ กี่ปีแล้วกลางปี
ทำมากี่ปีแล้วกับกลางปีอ่ะ สิบหกปี
สิบหกปี ไปดูทุกวันนี้สิฮะ จากเสือผืนหมอนใบผู้ชายท่านนี้เชื่อหรือไม่คุณชื่อ
เหลือแต่เสื่อครับหมอนไปละ
ครับ ก่อนไปกับน้ำซะแล้วไอ้เหี้ยหนักปล่อยไปก่อนจะบ้าเหรอเออ
นอนเจ็บหลังใช่ไหม
ครับนี่ไปดูรถตอนนี้รถมีสามสองคัน
ยังไงยังไงยังไง
รถสองคัน บ้านสามคันรถสามคัน
รถแต่สามคัน
รถสามคัน
มอไซค์หนึ่ง
มอไซค์หนึ่ง
มือถือ iPhone รุ่นล่าสุดสองเครื่อง
สองเครื่อง
iPad รุ่นล่าสุดหนึ่งเครื่อง
หนึ่งเครื่อง
PlayStation ห้า รุ่นล่าสุดหนึ่งเครื่อง
ห้า หนึ่งเครื่อง
บ้านเพิ่งซื้อใหม่
บ้านเพิ่งซื้อใหม่
เพราะบ้านเก่าจอดรถไม่พอสามคัน
อุ๊ยพูดเป็นเล่น
ย้ายจากคูบอนตรงนั้นขยับไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
โอ้โหใกล้ๆกัน
รู้จักหมู่บ้านที่ลงท้ายด้วยคำว่าลากูนไหม
เฮ้ยเย็ดโตบูรากูล
แพงไหม ซื้อหลังถูกสุดไม่ได้บอกกับเพื่อนเรารวยสุด
อ่า
ซื้อหลังละยี่สิบห้าล้าน
คำถามต่อมาเลยได้ไหม ไอ้ที่พี่พูดถึงเนี่ยพี่เชษใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงใช่จริง
นี่เหรอฮะ ยี่สิบ
เฮ้ยอันนี้พูดเรื่องจริง พูดเรื่องจริงยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้าน
ทำโรงรถอีกสี่แสนกว่า
ยี่สิบห้าล้านนี่หมายถึงหลังเขาหลังเดียว
หลังคาออกมา หลังคาใช่อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงไม่มุก
ไม่มุกเลยนะเอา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 
ไม่มุกไม่มุกไม่มุก ทำหลังคาออกมาสี่แสนกว่า
สี่แสนกว่า
ปูพื้นเป็นญี่ปุ่นเหมือนบ้านหลังเก่า
โอ้พื้น อ่าเหมือนบ้านหลังเก่า
อีกสองแสนห้า
โอ้ยนี่หกแสนกว่าแล้วนะ
หน้าบ้านอลังการ
อ่าฮะ
ซื้อต้นไม้อะไอ้ต้นอะไรวะสวยๆอะแลนสเคปอะ
อ่าอ่าอ่า
ต้นเออขุดมาเลย
อ่าอ่า
แบกมาอีกต้นนั้นสี่แสนห้า
ต้น olive oil ป่ะต้น olive อะไรอ่ะอ่า
ต้องเอาอะไรมาประคองไว้โย
อ่าเขาเรียกไม้ล้อมอ๋อเหรอ
เพื่อนบ้านตกใจเลย
อุ้ย
เพื่อน เวลามาอยู่ใหม่เพื่อนบ้านก็ต้องมาขอแบบมาทำความรู้จัก
อ่าผมรู้จักหน่อยคุณเป็นใคร
พาเพื่อนบ้านเข้าไปกินน้ำในบ้าน
อ่าฮะ
เปิดมาลมตีใส่เลย
อุ้ยลม
ข้างหน้า option แน่นข้างในบ้านไม่มีเหี้ยเลยเมียนั่งเสื่อ พัดอยู่เงี้ย โซฟายังไม่มีเลยเฮีย
ทำไมถึงไม่เป็นแนะนำให้เขาจำในบ้านแล้วค่อยไล่ออกมาข้างนอกอะ
ไม่มีไม่มีไอ้ตัวนี้ชอบโชว์ด้านหน้า
อ๋อโชว์ภายนอก
ล่าสุด
ยังไง
บ้านหลังเก่า
ครับ
ทำข้างหน้าเป็นญี่ปุ่น
ทำข้างหน้าเป็นญี่ปุ่น
กะว่าให้คนเนี่ยมาเช่า
มาเช่า
มาเช่าถ่ายรูป
อ่าเป็นสตูดิโอ
เก็บคันละห้าร้อย
ห้าร้อยถ่ายรูป
ตั้งแต่วันนั้นน่ะ
อ่าฮะ
ถึงวันเนี้ย
กี่ปีละ
มีคนไปถ่ายนะ
อ่าฮะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
สองคนมั้งคนคนหนึ่งเพื่อนมาจากเชียงใหม่ชื่อชื่อ
ส อืม
ชื่ออะไรนะเพื่อนมึงนะไอ้แก๊ปคนหนึ่ง
อ๋อขับแจ๊สเหลือง
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อนะ ที่อยู่เออมีสองคนที่มาเออ
มีแค่สองคน ได้ได้ไปแล้วพันหนึ่ง
ได้ละพันหนึ่ง
แต่งไปเท่าไหร่พี่เท่าเด็ก สองแสนกว่าอ่าไอ้บ้านหลังใหม่เนี่ยข้างนอกแต่งเต็มข้างในนี่ไม่มีเลยเลยใช่ไหม
สองแสนสองแสน แต่หลังจากนั้นผ่านไปสามเดือน
โอ้โหเป็นยังไงล่ะ
รถซิ่งมาจอดรอกันเต็มเลย
โอ้ยจอดรอถ่ายรูป
แต่กูก็ไม่เห็นใครถ่ายรูปนะรถจอดเต็มหน้าบ้านแต่ก็ต่อคิวกันเต็มหน้าบ้านแล้วยืนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ยืนทำอะไรอะ
ไม่รู้
ฮะ เขาขายอะไรผิดกฎหมายมาเนี่ย
ไม่รู้เห็นเมียเขาก็ลงมาแล้วก็แถมสมูทตี้แก้วหนึ่งแถมสมูทตี้แก้วหนึ่ง
เหรอฮะแล้วตอนขึ้นไปนี่เขาขึ้นไปสองคนไหม
อืม บางทีก็สาม
ลุมเหรอ เหรอ
ขึ้นไปดู
ว่า
ว่ามันเฮ้ยมันมีปลวกมีอะไรหรือเปล่า
จะขายหรือเปล่าเออ
เออ
ไอ้บ้านไอ้บ้านหลังใหม่เนี่ยข้างในยังไม่ได้แต่งใช่ไหม
ไม่แต่ไม่แต่
ตอนนี้แฟนพี่มนพี่มนแฟนพี่เชษ
พี่มนต์พี่มนต์พี่มนต์
ขึ้น Facebook แล้ว
ถึงว่าไง
บ้านสไตล์ แบบ อ่าแต่งบ้านสไตล์คนจีน
ยังไงยังไง
เสื่อผืนหมอนใบ <laughs> ตอนนี้ขึ้น Facebook แล้วฮะ
เมื่อไหร่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ถามจริงบ้านมึงอะ ฮะ แหมแล้วกูเล่นเกม FiveM นะเขาบอกเขาเล่นด้วยเขาบอกก็มีคอมของของของ
อ่า
น้องเมีย
น้องเมีย
โอ้น้องเมียกูเล่นเกมมาก่อนเพื่อน
เออ
เดี๋ยวกูเล่นเลยเดี๋ยวกูเสียบปลั๊กเดี๋ยวเล่นกับมึงเลยไอ้อัพมาโหลดโปรแกรมหน่อย
เป็นยังไง เออ
ไอ้เหี้ยคอมสมัย Windows เก้าสิบแปด ไอ้สัตว์เปิดมา Windows เก้าสิบแปด
น้องผู้หญิงผู้ชายอะ
ผมผู้ชาย
ว้ายพี่มนต์มีน้องผู้หญิงปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเช่มีน้องปะ
จบกันจบกัน ผู้หญิงผู้ชายพี่
ผู้หญิงผู้ชาย สวยปะ ก็ไม่ต่างน้องมึงก็หน้าเหมือนมึงอะผมยาวเออแต่น้องมึงสวย
เออเออเออ
แฟนมีน้องน้องมีแฟนยัง
ไม่ให้มี
ทำไมอะ
ผมห่วงน้องผม
อ้าวแล้วทำไมมึงมีคนอื่นได้อะ
ผมมีคนอื่นอะไร มีคนเดียวเนี่ย
เหมือนหมายถึงว่ามึงมีแฟนได้
อ๋ อ
ทำไมมึงไม่ให้น้องมึงน้องน้องมึงก็สวย
กลัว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 
เฮ้ยน้องคุณโอมก็สวยนะ
กลัวกลัว
ใครเป็นเพื่อนน้องพี่โอมเม้นมานะเปิดวาร์ปให้เพื่อนๆดูใน YouTube ได้เลยนะ
ไม่ไม่ต้องเสือก ไม่ต้องเสือกเปิดไม่ได้ไม่ได้
ทำไมนี่กูขายน้องให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ที่น้องมึงก็อายุเยอะแล้วเขาไปมีบ้านมีผัวเมียเป็นตัวตัวทำไมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมผมอยากให้น้องผมประสบความสำเร็จก่อน
ทำ แล้วมันไม่คนแล้วถ้ามึงรอพร้อมน้องมึงไม่เหนียงยานมแม่งถึงหัวเข่าเลยไง่
ไม่ใช ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นแต่ผมอยากให้น้องผมโฟกัสกับงานที่มันทำก่อนตอนนี้
ก็มันก็ทำงานดีอยู่แล้วน้องมึงวันนั้นกูก็เจอตรงเนี้ย
เฮ้ยมันมีอีกสาขาหนึ่งมัน มันก็เป็นมันก็ทำงานบริหารอีกสาขาหนึ่งอยู่
ก็ใช่ก็น้องมึงก็ทำงานทำการดีเงินเดือนก็ดีแล้วทำไมไม่ให้น้องก็มีผู้ชายมีครอบครัว
อ่าก็ ไม่ผมมองแบบนี้
มองยังไง
ผมมองแบบนี้ผมผมแค่รู้สึกว่าคือถ้าหากว่าเราเองยัง
เปิดวาร์ปนะครับเปิดวาร์ปด้านล่างนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดเออถ้าหากว่าเราเองยังไม่มั่นคง และเราจะไปเจอผู้ชายและเราจะหวังว่าผู้ชายคนนั้นที่จะมั่นคงอ่ะมันมันเป็นไปได้ยาก
อ่ะสมมุติแต่มึงไปคิดอย่างนั้นได้ยังไงแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามหาเศรษฐีอย่างเงี้ย
เออเออ
เขามาชอบน้องมึงเงี้ย
เออเออ ก็ก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าถ้าหากว่าจังหวะที่ผมมีตังค์ที่สุดอะ
อ่า
แล้วตอนนั้นผมโสดอะ
อ่า
สิ่งที่ผมจะเลือกอะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี
อ่า
มันจะเป็นผู้หญิงที่รูปลักษณ์ภายนอกมาก่อน
อ่า
นึกออกไหมครับใช่แต่ผมผมแค่รู้สึกว่าถ้าหากว่าน้องผมอะมีทุกอย่างพร้อมแล้วอะมันจะคัดผู้ชายคนที่พร้อมด้วยกับมันเท่านั้นเอง
ก็ตอนนี้มีคนมาจีบแต่เป็นน้องมึงคุยกับกู
ไม่ได้ไม่ไม่มีไม่ได้
มึงยิ่งไปห้ามมันก็ยิ่งไปเตลิด
หลัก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 ๆกลัวสิ่งที่เราทำในอดีต
ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่นั้นเลย
แล้วทำมาซะเยอะด้วยเฮีย
ก็แค่นั้นเลยเปิดวาร์ปนะครับเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดนี่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยน้องก็น่ารักน้องก็น่ารักน้องก็น่ารักน้องก็สวยน้องก็สวยเลยน้องก็สวยเลยสวยแบบพวกมึงตกใจอ่ะ กูบอกเลย
<laughs> ไม่หรอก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 
สวยน้องคุณสวย
ไม่มาก็ทำผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก
น้องคุณสวย
ผมเลี้ยงกันมา
น้องคุณสวย คุณแม่เขาก็น่ารัก แม่เขาสอนลูกทุกคนดียกเว้น ดี
<laughs> ก็ดีเช่นกันก็ดีเหมือนทุกคนที่เขาสอนมาใช่ครับใช่ใช่
ดี ดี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 อ่ะเข้าเรื่องรถกันดีกว่า
ครับ
คันนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคนที่หารถ
ครับ
พี พี วี
อ่ะฮะ
ไว้เดินทางต่างจังหวัดต้องการความปลอดภัยต้องการความมั่นคงขับสบายประหยัดน้ำมัน
ครับ เออ อ่ะ
แล้วก็บำรุงรักษาน้อย
ง่ายๆครับ
สบายสบายไปไหนก็ได้ everything jingle bell
ครับผม
จะขึ้นดอยสุเทพจะลงไปทะเลจะไปจอดแคมปิ้งจะไปทำงานในเมือง
อืม
จะจะคันนี้เหมาะสมกับคุณมากนี่คือ
ได้หมด
Isuzu Mu X
มิว เอ็กซ์ครับ
ปี
สองพันสิบเก้า ครับ
สองพันสิบเก้า รถ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ปี
สี่ปีครับ
รถ สี่ ปีมากับสีขาวมุกซึ่งเป็นสียอดนิยมของ Mu X
ถูกต้อง
อืม เอา
เอาต่อฮะกำลังเพื่อ
ให้ชมต่อ คันนี้
<laughs> ครับ
ผิวพรรณดูแล้ว
ครับ
สวยงามเพราะรถเป็นสีขาวมุก
ครับ ใช่
ถ้าซ่อมสีมามันก็จะดูรู้
จะดูรู้ครับ
มันจะดูว่าขาวกว่า
แต่มีแต่มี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 ซ่อมสี
ชูแวบกว่า
ถูกต้องครับใช่
นะครับเอาล่ะไหนๆก็อยู่ด้านหน้าแล้วไฟหน้าใส
ครับผม
กระจังสวยมีริ้วรอยนิดหน่อย
ครับ
ก็เรื่องปกติรถมันวิ่งโต้ลม
ครับ ครับผม
คุณขับมอเตอร์ไซค์อ้าปากแมลงยังเข้าปากเลย
จ้า
รถมันก็ต้องมีอะไรโดนสะเก็ดของสะเก็ดหินกันบ้าง
แต่แต่นับว่าน้อยมากนะครับต้องต้องนับนับว่าน้อยมาก
นะว่าปกติครับไม่ใช่ว่าน้อยนะว่าปกติครับ
เออ ครับ
อ่ากันชนสวยสปอร์ตไลท์ยังไม่เหลือง
ครับผม
แสดงว่าลุยน้ำไม่ค่อยสูง
ครับ
อ่าอันนี้ตีแบบ ง่ายๆเลยนะ
คันนี้ที่พี่โก้บอกว่าประหยัดเพราะว่ามันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า
พูดเป็นเล่นไป
และเป็นตัวท็อปสุดของขับเคลื่อนสองล้อ
พูดเป็นเล่นไป
นี่ฮะ
พูดเป็นเมื่อกี้เราคัดไป พูดไปไม่ดับ
ไม่ดับ
ท่านผู้ชมดู ไฟจะดูดกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ดูด
power bank ในกระเป๋า
ได้เพราะว่าถ้าดูดเป็นแค่ปากเดียวที่เอาไปดูดเดียว โอ้วันนี้มัน
เฮ้ยช่วงนี้มึงเป็นไรอ่ะ
เออวะเป็นอะไรวะ
ช่วงนี้เป็นไรอ่ะ
ทุกเทปไปเนาะ
ทุกเทปเลย
ย้อนดูสามเทปที่ผ่านมานี่
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
เออแสดง
เราอ่ะ
แสดงว่าไม่ชอบ
อ่ะเข้ารถคันนี้เดิม
เดิมครับ
เดิมสนิทอันนี้เดิมจริงๆครับท่านผู้ชมครับ คือเดิมกว่านี้ก็ไม่มีแล้วครับ
ครับ นี่นี่นี่ไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะ
เออ
แค่เอาเป่าเป่าเฉยๆเนี่ยเดิมๆมาจากลูกค้าแบบนี้เลย
แบตใหม่กิ๊บ
ฮะ
แบตใหม่กิ๊บรถสวย ทุกอย่างดี แล้วก็ไม่ได้ล้างห้องเครื่องด้วยมาเดิมๆเลยเพราะว่า
มาท่าเนี่ยครับ ท่าเนี่ย
โอมชอบพ่นแว็ก
คือคือผมแค่รู้สึกว่ารถมันรถมันไม่ได้วิ่งเยอะฮะ
มึงยังไม่ได้ขัดสีด้วยนะเนี่ย ยังเป็นรอยอยู่เลย
เนี่ยมาเดิมๆแบบนี้เลย
เออรถมันสวยอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
รถมันสวยอยู่แล้ว
พี่รถที่มันสวยกับรถที่มันทำขึ้นได้สวยเนี่ยมันต่างกันนะ
คนอ่ามันดูรู้มันดูรู้คันนี้สวยแห้ง
ครับ
สวยแห้งสวยแห้ง
รถพี่ทำสีนี้มานะ ผมทำสีไปตรงนี้มา
ทำสีประตูมา
ทำสีไม่ไม่ตรงแค่ช่วงช่วงประมาณนี้
อ๋อ
ทำสีเพราะว่าตอนที่ผมซื้อมา มันเป็นรอยแฮนด์มอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์แล้วนะแต่ไม่ได้ชน
อ๋อแต่คุณก็ฉลาดทำ
ก็ทำแค่นี้
อ่าแต่ตรงนี้ดูรู้
อ่ะใช่
ตรงนี้ดูรู้เพราะโรยมา
ครับ
จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่ทำแค่นี้
รถพวกนี้ครับอันนี้เป็นเป็นความรู้
อ่ะอ่ะ
รถพวกนี้สีมันเป็นมุกเพราะฉะนั้นการทำสีใหม่ repaint เนี่ยครับหรือการซ่อม
อืม
มันดูรู้วิธีการทำให้ดูไม่รู้
ครับ
ก็คือการหลอกตาคุณเขาจะพ่นตรงนี้สมมติทำประตูใหม่
อ่า
เขาจะลามไปถึงประตูนี้ด้วย
อ่าฮะ
และเขาจะลามมาถึงแก้มตรงนี้ด้วย
ถ้า อ่าที่พี่บอกเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคเก่าพี่พูดถูกต้องใช่
ถูกต้องเพื่อหลอกตาคุณไง
แต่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 ว่าไออู่ที่ผมทำคันนี้ครับเป็นอู่ที่ค่อนข้างดีและถึงถึงดีมากนะครับเขา ต้องใช้สีที่เป็นสีเดียวกันไม่ได้ทำสีจากเบอร์รถเช่นสมมุติว่ารถพี่สีเทาอ่ะรถพี่สีขาวแล้วกัน Honda City ของพี่ฝน สีขาวใช้มาแป๊บหนึ่งเหลืองไหม
เหลือง
เหลืองถ้าเอาสีเบอร์ตัวรถอ่ะ Honda City ปุ๊บ
น้ำเงินเลย
มันจะคนละสีเลย
ถูก
ถูกไหม
ถูก
แต่พอไออู่หลังๆอะครับอู่ที่ดีใช่ครับอู่ที่เขาจะผสม
เขาจะเทียบสีแยกสี
เทียบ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 สีจากแผลนั้น
ถูก ถูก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 
ใช่ครับพี่คันนี้ย้ำว่าไม่มีชนนะที่บอกว่าทำสีคือมันไม่ชน
ถูก ถูก
มันเป็นรอยเนี่ยเป็นรอยแค่นี้
อาแต่แต่ถามผมเห็นเห็นเห็น
อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่
มุกมันจะแน่นกว่า
ครับนิดนึงนิดนึงครับครับ
มุกมันจะแน่นกว่าแต่ฉลาดทำด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันฉลาดทำ
ใช่ แพงมากนะทำแบบนี้ครับแพงมาก
อ่าฉลาด คือจะบอกว่าการซื้อรถนะครับ
ครับ
ถ้าท่านซื้อสีขาวท่านชอบใช่แต่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นขาวมุก
อ่ะ
ท่านถ้าท่านชนวิบัติแน่นอน อ่ะพูดกันตามตรง
ใช่ใช่ใช่
สีที่ทำยากคือหนึ่งสีขาวมุกหรือสีอะไรที่เป็นมุกสองคือสีเหลืองที่ผมใช้อยู่
อ่า ครับ อ่า
สีพวกนี้พ่นออกมายังไงก็ไม่เหมือนเดิม
สีสว่าง สีสว่างครับ
ขาวเนี่ยต้องไม่มีมุก
ครับ
แต่ขาวไม่มีมุกก็ทำยากอยู่ดี
อ่าฮะ
สีที่ทำง่ายคือสีทึมๆครับ
ครับ
สีดำ
อืม
น้ำเงินเข้ม
อ่า
อ่าที่ไม่มีเกล็ดไม่มี metallic นะแต่อะไรก็ตามที่เป็น
ครับ
metallic มีอะไร ยังไงก็เห็น
ถูกต้องครับ
ถ้าอู่นั้นไม่เก่งพอ
ใช่
อ่า
คันนี้สวยมากๆนะครับ
เฮ้ยสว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 ย
ใช่ครับน็อตไม่มีขยับเลย
ขออนุญาตนะ
ครับพี่
ทุกคันจะตายตรงนี้
ครับ
ทุกคันจะตายตรงนี้ มียางมะม่วงนะ
มีไหม
มี
ไม่มันอาจจะเป็นลำไยก็ได้
อาจจะเป็นลำไยก็ได้ล่ะแต่
อ๋อ
อย่างที่บอกโอมยังไม่ได้ชง
ยังไม่ทำอะไรพี่
มีใยมะม่วงใยผลไม้อยู่ข้างบน
ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่คันนี้
อ่า แต่ข้างบนสวยไม่มีด่างไม่มีรอยไม่มีโดนขูดอะไรมา
ครับ ครับผม
นะครับ
รถไม่ได้ใช้ลุยอ่ะ
ไอ้คานตรงเนี้ย โอมต้องขัดให้ลูกค้านะ
ได้พี่ได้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 
เพราะว่าด้านละ โดนแดด
มัน
โอมจับข้างบน
มันเป็นแบบ มัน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 เป็นของมันสีนี้พี่
ไม่มันด้านมันด้านผิวมันด้านอ่าจับอ่า
อ๋อได้โอเคโอเคได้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 
ผิวมันด้าน
แต่มันเป็นของมันสีนี้นะ
เข้าใจเข้าใจมันเป็นสีเทา
เออเออ เทาด้านมันจะไม่เงาอ่าอ่าอ่า
มันมันคนอ่าถูกถูกแต่แต่แต่แลกเกอร์มันตาย
โอเคจัดการให้ครับจัดการให้
อ่า เขายังไงเขาต้องพ่นแลกเกอร์ด้านอยู่แล้ว
ครับ
สวยอ่าคันนี้มีขนของนะ มีรอยกระแทกตรงนี้หน่อยโอเค ก็ไม่แปลกรถแบบนี้ต้องขนของซื้อมาแล้วไม่ขนของก็แปลก
ครับ ใช่แต่ขนก็ขนไม่เยอะดูอุยบางๆอ่ะ
อืม ไม่เยอะไม่เยอะจะอุยบางๆแต่เดี๋ยวนี้เขามีโฟมฉีดละโฟมฉีดแล้วมันร่วงเอง
ใช่ ก็ทิ้งไว้ประมาณห้าที
แล้วมันจะมันจะร่วงมันหย่อมๆอ่ามันจะมันจะออกเองเลย
แล้วปาดออก
อ่าแต่แต่ช่วงที่มันซ่อนเลนอ่ะมันจะไม่ออก
เราไม่ออก
แล้วมันจะเหมือนโก๊ะตี๋อ่ะเหมือนแล้วมันจะมีจุก
บาง
<laughs>
ๆใครใช้
ไม่น่าพูดเลย
<laughs> ใครใช้
ไม่มีใครใช้หรอกคุณดู TikTok มา
อ๋อโอ้ย TikTok เขาห้ามห้ามเห็นได้เลยแบบนั้นเซ็นเซอร์น่ะ
เขาเซ็นเซอร์ทับอีกที
เหรอ
อืม
อ๋อ
เออเมียกูใช้จบยัง
<laughs>
<laughs> มี power outlet ด้านหลังนะครับ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าเบาะด้านหลังเจ็ดที่นั่ง
ครับผม
นะครับอันนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะท่านผู้ชมชอบถาม
ครับ
ท่านไปซื้อตะแกรงไอ้เนี่ยยางยืดเราอ่ะ
อ่าการของไหล
มันจะมีสองแบบนะครับท่านสั่งใน Lazada ได้
ครับ
มันจะมีแบบคลุม
อืม
กับเป็นตะข่ายอย่างนี้
ครับ
ตะข่ายคือการของไม่ให้มัน
มันไหล
มันไหลออกมามันจะมีตะข่ายตรงนี้ออกมาอ่าถ้าไม่หาดูนะไม่แพงหลักร้อยไปซื้อกันได้
ครับ ครับผม แต่เรื่องของความสวยความเป๊ะผมมาให้คันนี้ ใช่มันมันมันโอเคมากนะพี่
รถแบบนี้ ผมกล้าพูด
ว่า
เทปนี้ออนไป
เออ
หรือไม่ทันได้ออน
เออ
ไปแล้ว
<laughs> พี่เห็นการรับโทรศัพท์ของน้องๆทุกคนอยู่เมื่อสักครู่ เอางี้ก่อนขึ้นไปคุยกันก่อน
อืม
คิดว่าเลขไมล์เท่าไหร่
รถสี่ห้าปีผมว่าไม่ กระบะด้วยอ่ะน้อยของคุณก็ต้องมีห้าหมื่นอ่ะ
เออ เออ
เออน้อยของคุณต้องมีห้าหมื่น
อ่ะ คุณใจเย็นรถพี่
สวยสวยข้างๆสวย เนี่ยตรงเนี้ยถ้าใช้บ่อยๆจะเปิด
ครับผม
ผมจำได้ตรงนี้หนังมันจะหมดเพราะมันเป็นหนังปลอม
อ่า อ่า หนังปลอมครับใช่
มันจะเปิดออกมา
มันจะเปิดออกมาถูกต้องหรือไม่ก็พองๆครับ
ตรงนี้จะเป็นรอยเยอะมาก เพราะว่า ใช้กันเยอะ
ครับครับ
เบาะไฟฟ้านะครับตัวท็อป
ตัวท็อปครับตัวท็อปครับ
มีข้างเดียวใช่ไหม
ไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะ
ข้างเดียวถูกไหมถ้าเป็นไฟฟ้าใช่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 ข้างเดียว
ข้างเดียวครับ กินใหม่กินใหม่
ถุงอยู่มีทีวี
ใช่
ด้านหลัง ไฟผ้าหลังคาสวยนะครับ ก็ต้องเก็บหน่อยแต่ว่าก็ยังสวยไม่ต้องเก็บหรอกเก็บไปก็ไอ้ขนอุยอุยมันจะหายไปเยอะมันก็ไม่ดีเหมือนกันคือ คือเก็บให้คุณใส่ได้อะแต่ความความเป็น natural มันอะถ้าคุณไปเก็บมันมากไอ้ขนอุยมันก็จะเกรียนพอมันเกรียนมันเลอะง่ายละ
อ่า ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเที่ยวที่นี่หน่อยท่านหลับตาข้างหนึ่งครับอย่าไปคิดมาก กระจกตัดแสง มีมาให้ในรุ่นนี้นะครับก็ตามรุ่นมี
ครับ
Cruise Control นะครับ Multifunction อะไรครบ Airbag ครบ
ครับครับ
นะครับ วิทยุอะไรครบนะครับดูไมค์กันหน่อย
ครับ
สี่หมื่น
ที่พวงมาลัยพี่
รถปีเดียวอะ เท่ากับรถวิ่งปีเดียว
อ่า
ถูกไหม
ครับ
ปีละสามหมื่นตีกลมๆสี่หมื่นห้าก็ปีหนึ่ง
พี่ฟอร์ดผมอะ ออกมาเดือนครึ่ง ตอนนี้วิ่งไปหกพันแล้ว
อืม
ถ้าเฉลี่ยปีหนึ่งต้องมีหมื่นกว่า
อืมอืมอืม
แต่ว่า ไปสองหมื่นเนี่ยต้องมีสองหมื่น
อืม
ได้ถ้าห้าปีต้องมีแสนนึงอะ
อืมอืม
อันนี้สี่หมื่นได้
แอร์เย็นครับอีซูซุก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะในเรื่องของความ หนึ่งคือความคงทน ในของเครื่องยนต์แต่ถ้าคุณซื้อ หนึ่งจุดเก้า คุณจะมาหาความแรงจาก หนึ่งจุดเก้า ก็คงลำบากหน่อย
ครับ
คุณถ้าเกิดคุณจะหาความแรงต้องขยับไป สองพันห้าร้อย สามพัน ผมไม่แน่ใจว่า
ก็ว่ากันไป
มิว เอ็กซ์ มีไหมผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ทางนี้แต่ถ้า
ครับ
Isuzu จะแรงส่วนใหญ่ก็จะไปเครื่อง สองพันห้าร้อย เครื่องสามพัน
อืม
กัน
ครับ
นะครับส่วนเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ถามว่าทำแรงได้ไหมก็ทำได้
โอ้เพียบเลย
ก็ทำได้แต่จะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งครับสำหรับวัยรุ่นไม่ต้องฟังผม
ครับ
วัยรุ่นเขามีอิสระภาพทางความคิดมีปัจเจกของเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเป็นคนที่อยากจะใช้รถและตอบสนองดีหน่อยก็ Alpha Tech สักใบ
อ่า
ใช่ไหม Alpha Tech ใบคันเร่งไฟฟ้าชุด
ครับ
เท่านี้พอคุณอย่าไปยุ่งอะไรกับ
ใช่
แล้วรถคุณจะอยู่กับคุณนาน
ใช่ครับ
ดีเซลส่วนใหญ่ที่คนชอบไปพิมพ์กันว่ามีปัญหาอย่างนั้นมีปัญหาอย่างคือคุณไปยุ่งอะไรกับเครื่องยนต์มันไง ถูกไหมแล้วเดี๋ยวนี้อู่ดีเซลเขาก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมหนึ่งคือควันดำเขาไม่แปะติ๊กเกอร์อู่ให้แล้วนะ
อืม ครับ อืม
เขาก็รักเริ่มรักธรรมชาติกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณขับดีเซลเนี่ยไม่ต้องควันดำควันดำไม่ได้เท่ครับ
ถูกต้อง
เนี่ยคุณซื้ออย่างเงี้ยมาใส่กล่อง Alpha Tech กล่องไฟฟ้าใส่หน้าจอ
อืม
display Smart Gauge อันหนึ่งใส่ล้อลาย
ครับ
ที อี สามเจ็ด
อืม
ยาง Nitto สี่สองศูนย์ ยีราฟอ่ะ
จบแล้ว
ก็สวยแล้ว
ใช่
นี่คือแต่งตามสมัย
ใช่
นะแค่นี้ก็สวยแล้วครับ
ฝาหน้าใบฝาท้ายจบแล้ว
แค่นั้นก็สวยแล้วเปลี่ยนโช้คอัพ
รอแล้ว
Profender ยอดฮิตของคนประเทศไทยพูดกันตรงๆไม่ได้ครับเป็นโฆษณานะครับ
ว่ากันไป โอ้โห ครับ
ชีวิตคุณก็มีความสุขแล้ว
ถูก
รถแบบนี้คุณใส่เนี่ยคุณเหยียบเนี่ยใส่เกียร์ดีคุณอยากไปไหนอ่ะ คุณอยากไปสงขลาคืนนี้เลย
อ่าฮะ
มันพาคุณไปถึงได้
ถูกต้อง
คุณอยากไปไหนมันพาคุณไปได้หมดคราวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ
ตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อ Navigator ครับ
ตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อครับผมเนี่ยแล้วศูนย์บริการ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ผมว่ามีหมด
มีทุกจังหวัด
อืม และจังหวัดละเยอะด้วย
ซ่อมง่าย
ใช่
ขายคล่องราคาแข็ง
ใช่
ถูกไหมครับยิ่งคุณไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน
ถูกต้องครับ
ยิ่งราคาแข็ง
แข็งมากๆครับพี่
ผมถามโอมตามตรง กระบะซิ่ง
เออ
สมมติว่าคันหนึ่ง
ครับ
อา MU-X คันนี้ ผมมีคันหนึ่งมาขายคุณวันนี้เลย
อืม
เปลี่ยนเทอร์โบมา ปีเดียวกันเลย วิ่งใหม่เท่ากันเลย
เออ
คันหนึ่งเปลี่ยนเทอร์โบมา
อืม
ใส่ล้อมา ทำชุดใหญ่เลยนะเกวัดเต็มผนังนี่เลย
อ่า อ่า
โอ้ยควันดำแรงฟัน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 กับอีกคันหนึ่งแบบนี้
อ่า อ่า
แบบไหนราคาดีกว่ากัน
แบบนี้ครับ
อืม
อันนี้ราคาดีกว่า
ถูกไหมนี่จะบอกท่านผู้ชมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นโอมจะกดราคานะ
ใช่ใช่ใช่
โอมก็จะตีราคาของแต่งเพราะโอมเราจะพูดเสมอว่าโอมเป็นเต็นท์รถที่ให้มูลค่ากับของแต่ง
ให้ด้วย
แต่ไม่ใช่ท่านแต่งมาแสนท่านจะเอาแสนคงไม่ใช่
มันมันเป็นไปไม่ได้ใช่ครับ
คงไม่ใช่ต้องคุยกัน
เหตุผลที่ถามว่าทำไมเหตุผลที่ถามว่าทำไมรถแบบนี้ถึงให้ราคาที่ดีกว่าเพราะตลาดนะครับตอบแบบไม่โกหกกันไอ้ตลาดแบบนี้มันกว้างกว่า มันจะไปวัยรุ่นแล้วเดี๋ยวเขาไปทำต่อก็ได้
ใช่
เขาจะไปในรูปแบบผู้ใหญ่ก็ได้
ผู้ใหญ่ ซื้อไปใช้ก็ได้
ถูกต้องเขาต้องการแต่งแต่ไม่แรงก็ได้แต่พอไอ้รถแรงๆมามันต้องขาย
อ่า วัยรุ่นอย่างเดียว
วัยรุ่นและต้องใจรักแรงด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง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  เดิม
รถมันเดิมพี่
เพราะถ้าคันเร่งไฟฟ้ามันจะ นี่ไงมันจะวัดหน่อยนะ
ได้ อ่า
แอร์เย็นครับก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ
ครับ
คันนี้นะครับไมล์สี่หมื่น เติมน้ำมัน บี เจ็ด ก็พอ
ขับได้แล้ว
สักเดือนหนึ่งก็เติม B บี เจ็ด พรีเมียมสักถังหนึ่ง
ครับ
ล้างหัวฉีดหน่อย
น่า
อ่าแล้วก็ใช้ก็ใช้ บี เจ็ด เดือนหนึ่งสูตรของผมนะสูตรของผมคือใช้น้ำมันปกติดีเซล
ถูกต้อง อ่าอ่า ครับ
ถังสุดท้ายของเดือนผมจะเติมพรีเมียมครึ่งถัง
อ่า ให้ ให้ดีหน่อย
และ บี เจ็ด ครึ่งถังก็เหมือนล้างหัวฉีดหน่อย
อ่า ครับ
มันวิ่งต่างกันนะครับ
ต่างไหม
ต่าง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 
พี่รู้ไหมตอนผมออกฟอร์ดมาคือผมไม่มีความรู้เรื่องดีเซลเลยนะหมายความว่าไม่มีว่ารู้ต้องต้องเติมน้ำมันอะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
ทุกนี้ผมก็เติม บี เจ็ด ธรรมดาอ๋อถ้าเป็น บี เจ็ด Premium ก็เติมได้ใช่ไหม
ต่าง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 
อ๋อโอเค
จะบอกว่าหนึ่งรถดีเซล
อ่ะ
ถ้าท่านซื้อใช้ถ้าท่านมีเงิน
อืม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆยิ่งดี
อืม
น้ำมันเครื่องยิ่งเปลี่ยนบ่อย
ครับ
ไม่ต้องรอถึงหนึ่งหมื่นโล
อ่า
เจ็ดพันเปลี่ยนเลย
อ่า
โอมจะโอมจะเข้าใจว่าวันที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วออกจากศูนย์รถแม่งเหยียบคันเร่งล้อแม่งฟรีเลย
อ่าฮะ
รถเดิมๆแบบนี้ก็ล้อฟรีถามเช่ได้รถเช่ก็ล้อฟรี
เหรอ
แต่พอมาถึงระยะแป๊บนึงสักห้าหกพันโลมันก็จะ
อ๋อโอเค
drop ลงละ drop ลงละ drop ลงละแล้วก็ระบบ น้ำของดีเซลที่มีส่วนผสมก็ต้องแยกกันบ่อยๆผมไม่แน่ใจนะรุ่นใหม่จะมีกำจัดน้ำอะไรผมไม่แน่ใจ
อ่าน้ำ อ่า ครับครับครับ
แต่น้ำมันเครื่องสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าสำคัญที่สุด
อืม
คือคันเร่งไฟฟ้าของทางตัวโรงงานเขาก็ให้มาแต่มันจะเหมือนศูนย์และร้อยเลย
อืม
ซึ่งมันจะขับยาก
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นคันเร่งแต่งตามสำนักต่างๆมันสามารถปรับละเอียดได้สามสิบกว่าระดับ
ครับครับ อ่า
ห้าสิบระดับอย่าง Alpha Tech มันสามารถปรับแตะแตะแตะหนึ่งเท่ากับสี่
อ่า อ่า
แตะสี่เท่ากับแปด
อ๋อทดไป
หรือจะแตะหนึ่งเท่ากับสิบคุณก็ตั้งได้
อ่าฮะ อืม
แต่ถ้าเป็นคันเร่งไฟฟ้าของรถอาจจะแตะหนึ่งเท่ากับเจ็ดสิบเลยซึ่งมันจะขับยากนิดนึงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ
อ่า อ่าใช่ครับ แต่แต่หัวคันเร่งเราไม่ค่อยเจออะไรรถเราเลย
อ่าอ่าอ่าแต่แต่แต่พอใส่ไปต่าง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 
เออเออเออ โอเค
โอเคใช้ได้หมดมีโหมดลงเนินนะครับโอเค เฮ้ยสวยคันนี้เราเดิมยันล้อ เดิมยันล้อ เดิมทุกอย่าง
คันนี้สวยจัดเลยคันนี้โอเคเลยครับใช่
เดิมทุกอย่างเดิมทุกอย่างเดิมทุกอย่างเพราะฉะนั้นจะบอกท่านผู้ชมว่าเนี่ยครับไม่ต้องลองรถแบบนี้สตาร์ทเครื่องมาก็รู้ละ
ครับ
นะครับรถดีเซลไม่ทำอะไรอยู่คุณยาว
ครับผม
มันอยู่ที่คุณเลือกใช้รถให้ถูกประเภท
อ่า
คุณซื้อรถแบบนี้แต่คุณจะไปแข่งกับ เอฟ ซี เอฟ เค ก็คงเหนื่อย
มันมันต้องที่ประเภทมันฮะ
แรงไม่ต่างแต่เวลาเข้าโค้งก็ต่าง
งั้นเอา เอา เอฟ ซี เอฟ เค มาขึ้นเขาแบบนี้สิ ไปในทุกหย่อมหญ้าได้แบบนี้สิ
ไม่ได้ มันคนละประเภท
มันคนละประเภทกันครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกซื้อรถให้ถูกประเภทนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
เจ็ดที่นั่งก็จริงแต่ตอนสามเหนื่อยหน่อย
ครับ ก็ก็ว่ากันไป
ต้อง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 ให้ท่านผู้ชมเข้าใจ
นะครับ อืม
ถ้าท่านเป็นคนเจ็ดที่นั่งครอบครัวเจ็ดคนอยู่แล้ว
ครับ
รถแบบนี้ท่านไปรถตู้ไปเลย
อ่ะว่ากัน
ง่ายกว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเจ็ดที่นั่งแล้วแบบโอ้นั่งพอถูไถระยะใกล้ๆไม่ไอเนี่ยตอบโจทย์เลย
อ่ะ อ่า อ่ะ
อันนี้ตอบโจทย์
ใช่
ขับไปไหนน้ำมันก็ถูก
อืม
ไม่มีคำว่าพัง
อืม
รถยนต์ที่ดีเราบอกมาตลอดว่ามันต้องเชื่อใจได้มันต้องพาคุณจากจุด
ครับ
A ไปจุด B ได้อย่างปลอดภัยและจากจุด
ครับ
B กลับจุด A ได้อย่างปลอดภัยนั่นคือรถที่ดี
อ่า
ถูกไหมแต่ถ้าคุณทำรถแล้วมันไปถึงไม่ได้อย่าง
ใช่
อี โว ผม
ครับ
นั่นคือรถที่เป็นภาระ
อ่าเป็นของเล่น boy toy
อ่านั่นคือ boy toy มันก็จะมี
boy toy ครับ
mining ออกมาต่างกันนะอ่ะแล้วพี่โก้ทำไมมันเป็นของเล่นผม
อ่าถูก มันถูกต้องครับเป็น boy toy
มันมันมันต่างกันแต่รถอย่างเงี้ยคุณซื้อไปคุณเจ็บทีเดียวจบ
ใช่ ใช่
แล้วข้อดีคือ รถแบบนี้เรียกว่า invest ไม่ได้แต่เรียกได้ว่าคุณซื้อรถแล้วขาดทุนน้อย
ครับ ขาดทุนน้อยใช่ใช่ขาดทุนน้อยใช่ครับ
ขาดทุนน้อยถ้าคุณรักษาสภาพไว้ไม่ชนไม่อะไร
ครับ
รักษาภายในดูแลขัดเคลือบสี
ผมเรียกว่ารถแบรนด์หลัก
อ่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่รถบ้านเราอะครับที่มันเป็นเครื่องเครื่องดีเซลเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่สามค่ายหลักๆนะครับที่ที่ใช้คำว่าหลักๆนะครับ Toyota Isuzu Ford อะไรก็ว่ากันไปนะครับไอ้ตัวนี้อยู่ในหนึ่งในสองในประเทศไทยที่คนยอดฮิตกันแหละ หนึ่งร้อยคนต้องการ Isuzu หนึ่งร้อยคัน แล้วราคามันตกได้เยี่ยงไร
ถูกต้อง
ถูกไหมครับใช
ถูกต้อง คันนี้ราคาเปิดที่
่ ขออีกทีนะแป๊บนึงนะ เปาเปาเท่าไหร่นะ
ราคาเท่าไหร่
ไปลองออกมาพูดเลยพูดเลยเท่าไหร่ อ่า
อ๋อเท่าไหร่
แปดแปดเก้า
แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทถ้าเป็นที่อื่นราคาแพงสุดที่คุณเห็น
แปดหมื่นเก้าพันบาท ก็อยู่ในเลนส์ประมาณนี้ครับแปดเก้าเก้าประมาณนี้แหละครับ
โอเค
แต่เลขไมล์ไม่ใช่แบบนี้ เลขไมล์มันทะลุแสน
ไม่เป็นไร เลขไมล์ใครจะเท่าไหร่ไม่รู้แต่เลขไมล์เราแปดเก้าเก้า
อ่า
สี่หมื่น
สี่หมื่นโล
ห้าพันโล
ใช่สี่หมื่นห้าพันโล
เราขายความจริงตรงนี้
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วของจริงกล้ารับประกันว่าคุณขับไปตรีเพชรกับดีคาได้เลย
อ่าใช่ใช่ ได้เลย
ก่อนจะจ่ายตังค์ขับไปตรีเพชรเสียบ โอ บี ดี ปั้ง
ปั๊บ
สี่หมื่นห้าพันครับเฮียจ่ายตังค์ชำระส่งมอบรถกันที่ตรีเพชรได้เลย
ถ้าสมมติ
อืม
คันนี้นะมีการกอไม้นะ
อืม อ่ะ
ผมแถมค่าเสียเวลาให้อีกห้าหมื่น
เสียให้อีกห้าหมื่น
ใช่
ไอเชษ เดี๋ยวมาชวนมันคุย เดี๋ยวกูเรียกช่างมากรมาสักสองกิโลแล้วเดี๋ยวกูซื้อกูจะเอาห้าหมื่นมัน
ใช่ ผมให้เลยห้าหมื่นเพราะผมมั่นใจมากครับ
เนี่ยผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับการเล่นรถต้องเล่นถูกรถถูกวิธีเล่นแบบนี้
ครับ อืม
ราคาแข็งราคาอะไรแบบมันมันชัดเจนเหมือนเล่น
ครับ
เอฟ ซี เอฟ เค
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้
ใช่
นั่นก็เป็นรถที่ตลาดวัยรุ่นต้องการรถซิ่งแห่งชาติ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คุณจะเล่น Mercedes-Benz
ครับ
สิ่งที่คุณจะเล่นรถยุโรปผมจะบอกคุณว่าถ้าคุณมีเงินแล้วไม่เดือดร้อน
เออ เออ
สิ่งที่คุณจะเล่นคือหนึ่งคือรถ Station Wagon หรือ Touring
ครับ
สองคือรถสปอร์ต
ครับ
สามคือเปิดประทุน
อ่า
รถยุโรปเล่นได้แค่นี้ครับ
อืม
ถ้าสี่ประตูไม่ว่ากันนั่นคือรถใช้งาน
อืม
ราคาจะตกเร็วโอมรู้
อืม
E-Class สี่ประตูราคามันแป๊บเดียว
อืม
ต่ำล้านละ
ถูกต้องครับ
แต่คูเป้ Touring Wagon Estate ราคาแม่งแข็งมาก
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
คุณไม่ต้องดูอะไรคุณดู ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สาม ที่เป็น Estate ตอนนี้แม่งยังคันละ สามสี่ แสนแต่ง Brabus สีสวยแม่งแตกกันเป็นล้าน
ครับ ถูกครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เป็น F
Touring
เอฟ สิบเอ็ด
เอส สิบเอ็ด
แม่งยังล้านกว่าจะสองล้านอยู่เลย
จะสองล้านอยู่แล้ว
ทั้งที่ตัว เอฟ สิบ ธรรมดาแม่งเหลือคันห้าแสนแล้ว
ใช่ ใช่
ถูกไหม
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นรถมันต่างกันครับรถมันต่างกันเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ เราไม่ต่างกัน ใช่ใช่ใช่
ผมบอกท่านผู้ชมว่าเราเราเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วในเพจของ
ครับ
XO Autosport
ครับ
คุณเป็นเพื่อนกันแล้วในเพจดีคาที่ให้ความรู้ในโซเชียลต่างๆเรามาเล่นรถให้สนุกกันเราต้องเล่นมัน
ใช่ ครับ ครับ อืม ถูก
ไม่ใช่มันเล่นเรา
เล่นเราใช่ครับ
อ่าอันนี้คือคำพูดที่ดีมากนะครับเราต้องเล่นมันแล้วเล่นให้ถูก
ครับ ครับ
ไม่ใช่ทุกคันที่ขึ้นเสมอไปแต่ก็ไม่ใช่ทุกคันที่ตกตลอดเวลาด้วย
ถูกต้อง
เล่นให้ถูกที่เล่นให้ถูกเวลาใช้รถให้ถูก เขาเรียกว่าถูกประเภทของมันสำหรับตัวคุณ
ถูกต้อง ครับ
ก็มีแต่ความสุข
เออ
ในการใช้รถนะครับแปดเก้าเก้าจะไฟแนนซ์ได้
ครับผม เต็มจำนวน
เต็มจำนวนผ่อนระยะสูงสุดได้
ใช่ เจ็ดปี
เจ็ดปีเพราะฉะนั้นมาคุยกันไม่ว่าท่านจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าอินฟลูเอนเซอร์
ครับ ได้ ได้หมด
เซลแมนเจ้าของธุรกิจราชการ
ได้หมด ได้หมด
ขอให้คุยกันด้วยความจริง
ได้ ถูกต้อง
ติดขัดตรงไหนท่านติดบูโรท่านติดส่งช้าท่านอะไรบอกทางเซลล์เขาแบบจริงจัง
ครับ ครับ คนทำงานคืนออกได้นะ คนทำงานคืนออกได้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
พี อาร์ไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่เป็น
อ่า
inception ของเอ่อเป็นพนักงานประชาสัมพันธ์หรือเป็นผับอะไรได้ทุกอาชีพ
ผับ อ่า เล้าบาร์
ได้ทุกอาชีพนะครับ รวมถึงอาบอบนวด
อ่า
แต่ต้องดู
จะเอา statement ย้อนหลังมามันก็จะเหนื่อย
อาบอบพี่คุยก่อนนะอาบอบนวดอ่ะเขาก็มีในส่วนของพนักงานไง
ไอชิบหาย เขามีบัตรจ้างว่าจ้าง
ใช
ว่าจ้างแต่ถ้าเกิดไม่มีท่านจะเอา
่ใช่
statement ย้อนหลังมาเหนื่อยนะครับท่านก็จะเห็นโอมดีคา โกเอ็กโอ
แล้วโอนทีพันห้าพันแปดพันห้าพันแปดพันห้า
ณัฐวุฒิดำทองสุข
นั่น
ต่อคิวก็หลังน้อง
โอ้
น้องก็จะบอกไฟแนนซ์จะแบบเอามาทำไมอ่ะอ๋อนี่คือ
เออ
statement หนูก็หกเดือนที่ผ่านมา
<laughs> ไอพวกเหี้ยอะไรล่ะเขาโอนให้ <laughs> ชัดเจนนะ
อ่า
ครับผม
พอจะทำมาได้นะครับแม้ติดขัดปัญหาอะไรว่ากันมา
ครับ ครับผม
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามดีคาใน
ยินดี
เอ็กซ์ โอ มาตลอด
ครับ
เราเป็นการขายรถที่สนุกสนานนะครับเราไม่อยากให้ท่านเครียดเราไม่อยากให้ท่าน
ครับผม
hard sell เราแค่แนะนำสิ่งดีๆ
ใช่ อ่า
ทำไมโก้ถึงไม่ไปรีวิวที่อื่นบ้างถามเช่ได้
ครับ ครับ
มีคนอื่นติดต่อมาไหม
มี
มีแต่เราต้องศึกษาเขาก่อนก่อนที่เราจะไปแต่ตรงนี้ผมยืนหยัดกับโอมาแล้วผมรู้
ครับ ครับ
ว่าโอมเป็นคนยังไง
ครับ
ท่านมาซื้อกับโอมได้ ท่านติชมโอมได้ในเพจของดีคาร์หรือถ้ามีปัญหาประการใดท่านทักมาหาผมได้
ครับ ครับผม
อ่าท่านทักมาหาผมได้หารถอะไรผมก็แนะนำหาโอมหลายคันแล้ว
ครับ
และลูกค้าก็ happy กันหมดนะครับขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามดีคาเดือนนี้รถดีเป็นเครื่องปรุง
ครับผม รถของคุณต้องดีค่ะ
สวัสดีครับ